สวัสดีจ้า พบกับยายหมอนสวนยา ยายหมอนสวนยากำลังคร้าน งานในฮ่ม บ่ได้ตากแดดดอกจ้า เฮ็ดไปโลด ฝนฮำจัก ลูกค้าบ่มา มันยากเบิด เดี๋ยวคำหมู่นี้มันก็ตามมา ก็ว่าไปโลด เขาบ่ได้มาหาให้เรากินเบิดจ้า เฮ็ดหยังมันยากเบิด บ่มีแนวมันบ่ยาก บ่มีใด บ่มีแนวใดมันง่าย เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก เฮ็ดลงไปจ้า เฮ็ดแนวกิน ข่า ตะไคร้ ผักสวนครัว ก็บ่ แหน่ เฮ็ดจั่งใดคือได้เงิน สอนแหน่ ได้เงินหลายบ่ มายืมแหน่ ไผสิว่าเราบ้า ก็ว่าโลด นั่นแสดงว่าเรามาถูกทางแล้ว แหน่ เฮ็ดจั่งใดคือได้เงิน สอนแหน่ ได้เงินหลายบ่ มายืมแหน่ บ่ได้ซื้อดอกจ้า อยู่ในบ้านในสวนยายหมอนนี่ล่ะ มีเบิดซุแนว เอาแหน่ เฮ็ดจั่งใดคือได้เงิน สอนแหน่ ได้เงินหลายบ่ มายืมแหน่ สวัสดีจ้า พบกับยายหมอนสวนยา ยายหมอนสวนยากำลังคร้าน งานในฮ่ม บ่ได้ตากแดดดอกจ้า เฮ็ดไปโลด เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก เฮ็ดลงไปจ้า บ่ต้อง บ่ต้องสนคำไผ ไผสิว่าเราจั่งใด มันบ่มีหยังได้มาง่ายง่ายดอก เราเบิดจ้า เฮ็ดหยังมันยากเบิด บ่มีแนวมันบ่ยาก บ่มีใด บ่มีแนวใดมันง่าย เดี๋ยวคำหมู่นี้มันก็ตามมา บ่ต้อง บ่ต้องสนคำไผ ไผสิว่าเราจั่งใด บ่ต้อง บ่ต้องสนคำไผ ไผสิว่าเราจั่งใด เบิดจ้า เฮ็ดหยังมันยากเบิด บ่มีแนวมันบ่ยาก บ่มีใด บ่มีแนวใดมันง่าย เบิดจ้า เฮ็ดหยังมันยากเบิด บ่มีแนวมันบ่ยาก บ่มีใด บ่มีแนวใดมันง่าย คันมีคนว่าเราบ้า ตอนนี้ปล่อยให้เขาว่าไปก่อน บัดยามเราได้เงินแหน่ เฮ็ดจั่งใดคือได้เงิน สอนแหน่ ได้เงินหลายบ่ มายืมแหน่ คันมีคนว่าเราบ้า ตอนนี้ปล่อยให้เขาว่าไปก่อน บัดยามเราได้เงินเบิดจ้า เฮ็ดหยังมันยากเบิด บ่มีแนวมันบ่ยาก บ่มีใด บ่มีแนวใดมันง่าย บ่ต้อง บ่ต้องสนคำไผ ไผสิว่าเราจั่งใด ก็สั่วสิเฮ็ดได้ สั่วสิไปขาย สั่วสิหมด จักไปเฮ็ดงาน ก็สั่วสิกุ้มมื้อ เฮ็ดรายวันก็ตากแดดตากนาย ไปค้าไปขาย สวัสดีจ้า พบกับยายหมอนสวนยา ยายหมอนสวนยากำลังเฮ็ดแนวกิน ข่า ตะไคร้ ผักสวนครัว ก็บ่ บ่ต้อง บ่ต้องสนคำไผ ไผสิว่าเราจั่งใด ไปเฮ็ดงาน ก็สั่วสิกุ้มมื้อ เฮ็ดรายวันก็ตากแดดตากนาย ไปค้าไปขาย เราบ่ต้องสนใจ เรามีหน้าที่เฮ็ดคลิป เราเฮ็ดไป อ้ายมาร์คเพิ่นบ่เคยว่าให้เราเฮ็ดแนวกิน ข่า ตะไคร้ ผักสวนครัว ก็บ่ได้ซื้อดอกจ้า อยู่ในบ้านในสวนยายหมอนนี่ล่ะ มีเบิดซุแนว เอา คร้าน งานในร่ม บ่ได้ตากแดดดอกจ้า เฮ็ดไปโลด ฝนรำจัก ลูกค้าบ่มา มันยากเบิด ก็สั่วสิเฮ็ดได้ สั่วสิไปขาย สั่วสิหมด จักคันมีคนว่าเราบ้า ตอนนี้ปล่อยให้เขาว่าไปก่อน บัดยามเราได้เงิน ความพยายามอยู่ไส ความสำเร็จอยู่หั้นจ้า เฮ็ดไปโลด ผู้ใดรู้ว่ายายหมอนเฮ็ดหยังกิน มาลองทายเบิ่งดูจ้า ทายเข้ามาผู้ใดตอบถูก ยายหมอนสิให้กินนำ ก็ว่าไปโลด เขาบ่ได้มาหาให้เรากิน คันมีคนว่าเราบ้า ตอนนี้ปล่อยให้เขาว่าไปก่อน บัดยามเราได้เงิน เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก เฮ็ดลงไปจ้า ก็สั่วสิเฮ็ดได้ สั่วสิไปขาย สั่วสิหมด จักบ่ได้ซื้อดอกจ้า อยู่ในบ้านในสวนยายหมอนนี่ล่ะ มีเบิดซุแนว เอา เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก เฮ็ดลงไปจ้า สวัสดีจ้า พบกับยายหมอนสวนยา ยายหมอนสวนยากำลังเยี่ยมมาก เยี่ยมมาก เฮ็ดลงไปจ้า พู้น เขาสิหลั่งไหลมาหาเราเองดอก เขาสิมาถามเราเองดอกว่าเฮ็ดจั่งใด บอกแหน่ เดี๋ยวคำหมู่นี้มันก็ตามมา แหน่ เฮ็ดจั่งใดคือได้เงิน สอนแหน่ ได้เงินหลายบ่ มายืมแหน่ เราดอกผู้เพิ่นจ่ายเงินเรานั่น เทิงเฒ่าเทิงขี้ร้าย เพิ่นก็บ่เคยว่าบ่เอาเราดอก มีแต่เพิ่นญ้องว่า เดี๋ยวคำหมู่นี้มันก็ตามมา เดี๋ยวคำหมู่นี้มันก็ตามมา บ่ได้ซื้อดอกจ้า อยู่ในบ้านในสวนยายหมอนนี่ล่ะ มีเบิดซุแนว เอา เราบ่ต้องสนใจ เรามีหน้าที่เฮ็ดคลิป เราเฮ็ดไป อ้ายมาร์คเพิ่นบ่เคยว่าให้เรา สวัสดีจ้า พบกับยายหมอนสวนยา ยายหมอนสัญญากำลังไป ก็สั่วสิเฮ็ดได้ สั่วสิไปขาย สั่วสิหมด จักเราดอกผู้เพิ่นจ่ายเงินเรานั่น เทิงเฒ่าเทิงขี้ร้าย เพิ่นก็บ่เคยว่าบ่เอาเราดอก มีแต่เพิ่นญ้องว่า ก็สั่วสิเฮ็ดได้ สั่วสิไปขาย สั่วสิหมด จัก ผู้ใดรู้ว่ายายหมอนเฮ็ดหยังกิน มาลองทายเบิ่งดูจ้า ทายเข้ามาผู้ใดตอบถูก ยายหมอนสิให้กินนำแหน่ เฮ็ดจั่งใดคือได้เงิน สอนแหน่ ได้เงินหลายบ่ มายืมแหน่ เฮ็ดแนวกิน ข่า ตะไคร้ ผักสวนครัว ก็บ่เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก เฮ็ดลงไปจ้า ความพยา